จะผ่อนบ้านให้หมดเร็วทำอย่างไรดี มันอยู่ที่วินัยในการรักษาเครดิตของเรานะคะ 1. การรีไฟแนนซ์ถ้าเราเครดิตดีเนี่ยผ่อนตรงทุกงวดนะคะ อย่างน้อย 12 เดือน ติดต่อกันก่อนที่จะทำเรื่อง refinance แต่ถ้าเราสะดุดไปเดือนนึง เราต้องเริ่มใหม่ แล้วไปต่ออีก 12 เดือนถึงจะ refinance ได้ ระหว่างที่เรายังเครดิตไม่ดีหรือว่ายังไม่สามารถ refinance ได้ค่ะ เราจะต้องอยู่กับดอกเบี้ยที่มันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะคะ ในกรณีที่ดอกเบี้ยของเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆ ดังนั้นเครดิตดีจะมีชัยไปกว่าครึ่งค่ะ อย่างที่2เนี่ยการโปะต้น ถ้าเรามีกำลังนะคะ แล้วแต่อาชีพของเราใช่ไหมคะ ถ้าเราเลือกที่จะมีบ้านอะเราก็น่าจะต้องวางแผนการเงินมาในระดับหนึ่งแล้วแหละ ใช่ไหมคะ ทุกคนมีความสามารถมากพอแหละ พี่ก็ไปถอดรหัสมาว่าเป็นตัวอย่างนะคะ อยากจะพิสูจน์ให้เห็นว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันจะสามารถผ่อนบ้านหมดเร็วได้อย่างไร สมมุตินะคะหนี้คงเหลืออยู่ที่1.8 ล้านนะ พี่ก็ทำการ refinance ถ้าสัญญาของพี่แต้วเนี่ยอยู่ที่ 3 ปี มันก็จะเป็นการ refinance ทุก ๆ 3 ปี บางคนเนี่ย 5 ปี บางคน 7 ปี แล้วแต่สัญญานะคะ ถ้าเราปิดก่อนอาจจะมีค่าปรับเนาะ จากปกติเนี่ยพี่คิดอยู่ที่ 40 ปี แต่ว่าร่นระยะเวลาเหลือแค่ 15 ปีเท่านั้นนะคะ พี่ทำอย่างไร ปีที่ 3 เนี่ยอยู่ที่ 3.7 พี่ก็รีไฟแนนซ์ไปแบงก์อื่น 1.99 ปีที่ 5 ก็ 2.39 นะคะ ปีที่ 6 5.50 อะไรเงี้ยนะคะ มันอยู่ที่การเลือกดอกเบี้ยด้วยนะคะ เราคู่ควรหรือควรค่ากับโปรดอกเบี้ยไหน เขาจะดูจากอะไร ดูจากเครดิตเราเป็นหลักนะคะ เงินงวดเนี่ยธนาคารกำหนดมาเดือนละประมาณ 6,800 ปีพี่แต้วจะจ่ายดอกเบี้ยอยู่ที่ 12,600 บาท ยอดผ่อนต่อเดือนอ่ะพี่จ่ายไปที่ 6,800 ใช่ไหม มันจะกลายเป็นดอกเบี้ยอยู่ที่ 1,050 บาท ต้นอยู่ที่ 5,750 บาทค่ะ ที่บ้านมันดีตรงที่ว่าลดต้นลดดอก สมมติว่าถ้าเราผ่อนเยอะอะค่ะ ไปตัดต้นเยอะเนี่ยหนี้คงเหลือมันก็จะลดลงเรื่อยๆนะคะ เวลาเราเขาคิดตัวอัตราดอกเบี้ย มันก็จะคิดจากอัตราคงเหลือล่าสุดค่ะ ไม่คิดที่1.8 ล้านแล้วนะ จะคิดอยู่ที่1.7 ล้านพี่ผ่อนปกตินะ เท่านี้นะคะ พี่ก็จะมีในการรีไฟแนนซ์ไปอยู่ที่ประมาณ1.6 ล้านนะคะพี่ก็ทำการรีไฟแนนซ์ได้ดอกเบี้ยที่ถูกคือ 1.99 2.39 5.50 อันนี้ตัวอย่างนะพี่แต้วก็ทำการรีไฟแนนซ์ใช่ไหม ดอกเบี้ยมันถูกลง เงินงวดก็คือยอดผ่อนต่อเดือนเนี่ยธนาคารจะเป็นคนกำหนดให้เรา ฉันจะโปะไปเลยละกัน ฉันก็ผ่อนอยู่ที่ 12,000มันก็ไปลงต้นเยอะเห็นไหม ลงต้น 9,000 กว่าเลยนะ ลงดอกเบี้ยแค่ 2,700 เอง ชัยชนะมันอยู่ที่การเลือกดอกเบี้ย มันก็จะทำให้หนี้เราหมดเร็ว แต่การที่เราจะได้ดอกเบี้ยถูกแบบเนี้ย เราก็จะต้องมีคุณสมบัติเข้าเงื่อนไขของแบงค์นั้นๆ ถึงจะได้ดอกเบี้ยที่ถูกขนาดนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเดือนก็รีไฟแนนซ์ตลอดเลยนะเดือนที่ 175 ค่ะ พี่แต้วถึงจะหมดหนี้ทุกอย่างนะคะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ ถ้าเป็นประโยชน์เนี่ย ขอกำลังใจทุกคนฝากกดไลค์พี่แต้วด้วยนะ จะได้ทำคลิปดีๆมาให้นะคะ แล้วถ้าใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากแชร์เพื่อนๆด้วยนะคะ